สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีวันหยุดลูกอีสานครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พามาอัปเดตเบิ่งหนูนะครับ พี่น้องที่ เขาเคยอัปเดตให้เบิ่งละเทื่อนึงครับพี่น้อง ตอนนี้มาอัปเดต อีก ให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ผมพี่น้องหลังจากที่ มันออกมานะครับ มื้อที่หนูออกกะนี่แหละครับ ผมพี่น้อง วันที่ยี่สิบพฤษภาหกห้านะครับ ผมหนูจำนวนเดี๋ยวเจ็ดตัวครับพี่น้อง รอดเบิดทุกตัวนะครับ ผม รอดหมดทุกตัวนี่ครับ นี่ครับผม หนูเจ็ดตัวอันนี้คือหนูอายุสองอาทิตย์ครับผมพี่น้องนี่ สองอาทิตย์พอดีเลยครับ กาสีได้ประมาณนี้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน เนี่ยนะครับ ผมหนูอายุสองอาทิตย์นี่ครับ ย่างได้แล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ ย่างได้แล้วแข็งแรงแล้วครับ ผมรอดทุกตัวครับผมพี่น้อง บอ มีอัน บ่มีกัดลูกนะครับ ผมชุดนี้ บ่มีการกัดลูกตายนะครับ ตอนนี้รอดเพิ่งทั้งทั้งเจ็ดโตเลยครับ ผม ไม่มีการกัดลูกตายนะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้แม่มัน นี่ตัวผู้ เนี่ยครับ ผม ลูกหนูทั้งเบิดเจ็ดโตไม่มีการกัดลูกตาย นี่ครับ ตัวขนาดนี้ อาจจะจับไปเบิ่งกันจับได้บ่ล่ะผมพี่น้อง นี่ครับผม ขนาดตัวหนู อุ้ย พี่น้อง นี่นะครับผม อันนี้คือหนูอายุสองอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ทั้งหมดท่านเมื่อนตายพี่น้องแต่ก็ย่างได้แล้ว นี่ครับผม หนูอายุสองอาทิตย์นี่ครับ อายุหนูสองอาทิตย์นะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับผม อายุหนูขนาดสองอาทิตย์นะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผมพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่ง นี่ครับนี่แม่มัน อ่าจังได้กับฝากพี่น้อง ที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมอัปเดตให้เบิ่ง หนูอายุสองอาทิตย์เต็มนะครับผมนี่นะครับ ขนาด ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง สองอาทิตย์นี่แหละครับ อ่ะเดี๋ยวจังไดเขาก็ จะค่อย รับชมกันอีกทีนึงนะครับ พี่น้องเสียอัปเดตให้เบิ่งตลอดเลยครับผม เสียอัปเดตให้เบิ่งอาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่อนะครับผมพี่น้อง อ่ะ จังไดเดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องไปพี่หนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ